สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารว่างมาฝากกันค่ะสำหรับเมนูอาหารว่างที่แนนจะทำในวันนี้นะคะ น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคน เพราะว่ามันจะมีทั้งครีมชีสแล้วก็เบคอนรวมอยู่ด้วย นั่นก็คือเมนูแครกเกอร์ครีมชีสเบคอนนะคะ เราก็จะนำตัวครีมชีสเออนำตัวแครกเกอร์ธรรมดาใช่ป่ะมาทาด้วยหน้าครีมชีสที่เราปรุงรสแล้ว ถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำแครกเกอร์ครีมชีสเบคอนกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ แผ่นแครกเกอร์ค่ะ อันนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ครีมชีสค่ะ เบคอนทอดกรอบสับค่ะ ผงกระเทียม ต้นหอมซอย เกลือ พริกไทย มะเขือเทศหั่นเต๋า และอะโวคาโดหั่นเต๋าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีในการทำกันเลยค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเมนูแครกเกอร์ครีมชีสเบคอนกันนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ง่ายๆเลย เราแค่นำตัวครีมชีสเนี้ย อันนี้นานำออกมาจากตู้เย็นค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะ ไว้ที่อุณหภูมิห้องก็พอ ให้มันสามารถคนได้แบบนี้ แค่นี้ ก็พอแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปรุงรสค่ะ ด้วยผงกระเทียม ให้มันหอมๆ เกลือค่ะ พริกไทย แล้วก็ต้นหอมซอยนิดนึง อะโวคาโดค่ะ แล้วเดี๋ยวแนนจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ถ้าอะโวคาโดจะแตกก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามันผสมเข้ากันได้ แต่ยังแนนอยากให้ยังมีเนื้อพอเคี้ยวได้อยู่หน่อยนะคะ ชิมรสได้ตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ เบคอนนิดหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะต้องนำมาติดด้านนอกอีกนะคะ แค่นี้พอ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ คนแค่คนให้เข้ากันแค่นี้พอ แค่นั้นเอง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้แนนก็ผสมตัวครีมชีสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะนำตัวเบคอนมาใส่จานไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแนนจะปั้นอันนี้ เรามาคลุกที่เบคอนค่ะ แล้วก็ใส่ตัวชีสเพิ่มลงไปหน่อยนะคะ พาเมซานชีส มันจะได้คลุกให้ติดกัน แล้วก็ต้นหอมด้วยค่ะ แล้วก็ตอนหยิบตัวครีมชีสนะคะ แนนแนะนำให้ใช้น้ำมันอะทาที่มือก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดมือ เนี่ยเห็นไหมมันค่อนข้างเละ ถ้าให้ดีเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แบบนี้ใส่ลงไป ขนาดพอดีคำค่ะ ปั้นเป็นก้อน วางลงไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นที่เบคอนที่เราทำไว้อีกทีก็ได้ค่ะ แบบนี้แค่นี้เอง วางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวนั้นขอล้างมือก่อนโอเค ทีนี้เราก็ต่อกันนะคะ ใส่เบคอนลงไปค่ะ ขยำขยำ คลุกคลุก แค่นี้ให้มันติดเป็นบอลค่ะ คลุกคลุกให้มันติดกันเฉยๆก็พอนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเตรียมจานเสิร์ฟไว้ วางแครกเกอร์ไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะวางบนแครกเกอร์เลยค่ะ โอเค เมื่ออันนี้ติดแล้วนะคะ ได้ทีแล้ว วางลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวนันหยิบให้มาให้ดูอีกทีนะ อาจจะปั้นยากนิดนึงนะคะ ถ้าใครปั้นไม่ได้ใช่ป่ะ นำไปแช่ตู้เย็นก่อนให้ครีมชีสเนี่ยมันเริ่มเซ็ตตัวนิดนึง ให้มันแข็งนิดนึงนะคะ มันจะปั้นง่ายกว่านี้หน่อยนึง โอเค และที่เหลือเราก็คลุกๆวางลงไปคลุกให้ทั่วนะคะ แค่นี้ประมาณนี้แค่นั้นเอง ง โอเค เดี๋ยวนั้นจะหยิบให้ดูนะ ว่าวางแล้วเป็นยังไง นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เราจะวางแครกเกอร์อีกอันนึง แปะไปด้วยก็ได้ หรือว่าไม่วางก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ เพื่อที่จะทานคู่กัน แต่งให้สวยเป็นแบบ คานาเป้ก็ได้ค่ะ จัดงานเลี้ยงอย่างนี้ ก็สามารถทำตัวนี้ได้นะคะ ให้ดูสวยงามแค่นั้นเอง โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูแครกเกอร์ครีมชีสเบคอนของเรานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ง่ายๆ แล้วก็น่าทานแถมอร่อยอีกต่างหากนะคะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูวิธีทำแบบละเอียดได้เลยค่ะ ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ